สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูคณิษฐานุพยานอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันยังอยู่ในหน่วยเดิมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้เมื่อเด็กๆเรียนแล้วนะคะ เด็กๆจะสามารถที่จะเปลี่ยนหน่วยความยาว โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเซนติเมตรกับมิลลิเมตรนะคะ เมตรกับเซนติเมตร และกิโลเมตรกับเมตรได้ มันจะมีความสัมพันธ์กันต่อเนื่อง ถ้าเด็กๆตั้งใจและดูมาตั้งแต่แรกนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ความยาว 10 มิลลิเมตร เท่ากับความยาว 1 เซนติเมตร อันนี้เด็กๆดูจากที่ไหนมาคะ ไม้บรรทัดใช่ไหมคะ10 ช่องเล็กๆ เท่ากับ 1 ช่องใหญ่ จำแบบนี้จะจำได้ง่ายๆเลย มาดูถ้าสมมุติว่าคุณครูแนมบอกว่า 48 มิลลิเมตร เท่ากับ กี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร เราก็มาเปรียบเทียบความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ว่า 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร ถ้าเป็น 40 มิลลิเมตร ก็เท่ากับ 4 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 48 มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ 4 เซนติเมตร กับ 8 มิลลิเมตร ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนได้เลยว่า 48 มิลลิเมตร เท่ากับ 4 เซนติเมตร กับ 8 มิลลิเมตร โอเคค่ะ มาดูตัวอย่างข้อถัดไปเลยค่ะ 18 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร เท่ากับกี่มิลลิเมตร อันนี้ทำจากหน่วยใหญ่ให้ไปเป็นหน่วยย่อยหรือเป็นหน่วยเล็กนะคะ สังเกตดูโจทย์ดีๆนะ ว่าโจทย์ถามหาอะไรนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เปรียบเทียบใช้ความสัมพันธ์ของมิลลิเมตรกับเซนติเมตรค่ะ 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 18 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 180 มิลลิเมตร แล้วยังมี 5 มิลลิเมตรอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นต้องนำมาบวกกันด้วยนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะ เพราะฉะนั้น 18 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ 185 มิลลิเมตร เข้าใจที่มาแล้วนะคะ ไปดูความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวถัดไปนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างเซนติเมตรกับ เมตรค่ะ ความยาว 100 เซนติเมตรจะเท่ากับความยาว 1 เมตรนะคะ มาดูค่ะ มาดูค่ะ 750 เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ เปรียบเทียบเหมือนเดิมเลยค่ะ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร เพราะฉะนั้นเท่าไหร่นะคะ 700 ก็จะเท่ากับ 7 เมตรนั่นเองใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น 750 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับ 7 เมตรกับ 50 เซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะจ๊ะ 5 เมตรกับ 20 เซนติเมตร ตะกี้ทำจากเซนให้เป็นเมตรใช่ไหมคะ พอมาข้อนี้ก็ทำจากเมตรให้เป็นเซนค่ะ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร 5 เมตรก็จะเท่ากับ 500 เซนติเมตร 5 เมตร 20 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 520 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น 5 เมตร 20 เซนติเมตร แปลงให้เป็นเซนติเมตรก็จะเป็น 520 ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จุดสังเกตก็คือเด็กๆต้องดูให้ดีว่าเขาให้ดูความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวใดนะคะ เปลี่ยนจากหน่วยใดไปหน่วยใดต้องดูดีๆนะคะ สังเกตดีๆ เปลี่ยนจากเซนติเมตรไปเป็นเมตร หรือเปลี่ยนจากเซนติเมตรไปเป็นมิลลิเมตร นะคะ มาดูข้อนี้ความยาว จากเมตรเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรนะคะ ความยาว 1,000 เมตรเนี่ยก็จะเท่ากับ 1 กิโลเมตรนะคะ เรามาดูตัวอย่าง 2,500 เมตร ก็จะเท่ากับกี่กิโลเมตรกับกี่เมตร อันนี้เปลี่ยนจากหน่วยย่อยให้เป็นหน่วยใหญ่นะคะ 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร 2,000 ก็จะเป็น 2 กิโลเมตรนะคะ ดังนั้น 2,500 เมตรก็จะเท่ากับ 2 กิโลเมตรกับ 500 เมตรค่ะ มาดูอันนี้นะคะ 3 กิโลเมตร 450 เมตร เท่ากับกี่เมตร อันนี้เป็นการแปลงจากหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยย่อยนะคะ หน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็ก 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร เช่นเดิมเลย แล้วเป็น 3 กิโลล่ะคะ ก็เท่ากับ 3,000 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 3 กิโลเมตร 450 เมตร ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 3,450 เมตรนะคะ มาตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อยจากที่ฟังคุณครูไปนะคะ ตอบคำถาม 5 ข้อต่อไปนี้ เด็กๆกด พักหน้าจอของคุณครูไว้ก่อนและลองหาคำตอบนะคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว คุณครูจะมาเฉลยพร้อมกับเด็กๆนะคะ ข้อที่ 1 65 มิลลิเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร อันนี้ทำจากหน่วยย่อยให้เป็นหน่วยใหญ่ใช่ไหมคะ 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น 60 มิลก็เป็น 6 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร ใช่หรือไม่ ถูกต้องนะคะ มีใครถูกไหมเอ่ย ข้อถัดไป 9 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร เท่ากับกี่มิลลิเมตร 1 เซนติเมตร มี 10 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้น 9 เซนติเมตร ก็มี 90 มิลลิเมตรนะคะ ก็กลายเป็น 98 มิลลิเมตร เก่งมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ 3 เมตร 25 เซนติเมตร เท่ากับกี่เซนติเมตร 325 เซนติเมตรนะคะ ข้อสุดท้าย 5,600 เมตร ทำให้เป็นกิโลเมตร 1 เมตรเท่ากับ 1,000 5,000 ก็เท่ากับ 5 กิโลเมตรกับ 600 เมตร ใครถูกทั้ง 4 ข้อ อย่าลืมปรบมือให้กำลังใจตัวเองนะคะ หลังจากที่เราได้ ทดสอบและทำความเข้าใจกันไปแล้ว เด็กๆลองทำแบบฝึกหัด โดยการเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อ เปลี่ยนจากเซนติเมตรให้เป็นเมตร เปลี่ยนจากเมตรเป็นเซนติเมตร เปลี่ยนจากเซนติเมตรให้เป็นเมตร ลองดูนะคะ มีแค่ 6 ข้อเท่านั้น สุดท้ายเรามาสรุปบทเรียนกันอีกครั้งหลังจากที่เราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวไปนะคะ การบอกความยาวของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร กิโลเมตร เซนติเมตร และมิลลิเมตร เมตร และเซนติเมตร หรือกิโลเมตร และเมตรนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาว 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตร เท่ากับ 1 เมตร และ 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร จำแค่นี้ทริคง่ายๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะสามารถที่จะหาคำตอบได้สบายๆเลยนะคะ ไม่ได้ยากเลย ง่ายๆ เพียงแค่ อะไรเอ่ย เพียงแค่เราตั้งใจทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ